ทุกคนครับ ถ้าทุกคนได้ดูช่องนี้อยู่ แสดงว่าคุณอยู่กับช่องอะไรก็ได้ครับผม วันนี้ผมอยากจะมาบอกทุกคนว่าผมได้ไปเจอเว็บหนึ่งครับ ชื่อเว็บว่า cultees หรือเข้าทีอะไรสักอย่างเว็บที่สามารถ ออกแบบลายเสื้อของตัวเองได้ และสั่งผลิตออกมาจำนวนขั้นต่ำได้1ตัว คือถามว่ามันดีไหมมันก็ดีสำหรับคนที่อยากมีเสื้อเป็นของตัวเอง ใช้เอง แบบไม่เหมือนใคร ผมก็เลยลองสั่ง เสื้อตัวนี้มา1ตัว แต่จะบอกว่าเป็นลายที่ผม วาดเองกับมือ ซึ่งผมเองก็เป็นคนที่วาดรูปไม่เก่งเท่าไหร่ ไม่ได้เรื่องเลยดีกว่า แต่อยากลองทำในสิ่งที่ตัวเองไม่ถนัดเอามาลองดูว่ามันจะออกมาดีขนาดไหน เดี๋ยวเรามาแกะดูกันว่า ลายที่ผมสั่งไปนั้นมันเป็นแบบไหน ลองดูกัน ลายที่ผมสั่งไปวันนี้ครับผมมันเป็นลายที่ผมวาดเองกับมือ ซึ่งณตอนนั้นที่ผมวาดเองนั้นคือ ไม่รู้ความรู้สึกของผมคิดอะไรอยู่ คือรูปนี้มันคือเป็นรูปนี้ครับ อาจจะดูหยาบคายสักนิดหนึ่งหรือหยาบโลนสักนิดหนึ่งนะครับผม คือเป็นรูปที่ให้ควยนะครับผม แต่สังเกตดูมันจะมีหัวใจอยู่ตรงกลางนะครับผม ส่วนด้านหลังนะครับผม ผมจะเขียนว่า hurt heart นะครับผม พูดง่ายๆว่าเจ็บใจแหละ คือตอนนั้นที่ผมวาดรูปเนี้ยมันอาจจะดูไม่สวยเท่าไหร่นะ ลายเส้นก็ดูแบบแปลกๆเพราะผมไม่มีเทคนิคอะไรเกี่ยวกับการวาดรูปเลยสักนิดหนึ่งนะครับผม คือสิ่งที่ผมวาดไปคือผม ตอนนั้นผมยังคิดว่า ความรัก มันทำให้คนเจ็บ แต่ถ้ามัน ไปจมปักกับความรักมันมากอะ เราให้ควยแล้วก็ เดินออกมาแล้วใช้ชีวิตใหม่ ของเราดีกว่า ผมไม่รู้นะความรู้สึกตอนนั้นมันคิดอะไรออกมาคือแบบ ก็ช่างแม่งอะความรักก็คือช่างแม่งอะ คือคนนี้ไม่สมหวังแม่งทำให้มึงเจ็บใจ มึงทำให้มึงเสียใจ มันทำให้มึงร้องไห้มึงก็ให้ควยมันแล้วก็เดินออกมาตอนนั้นผมก็คิดได้แล้วผมก็เลยวาดรูปนี้สื่อมานะครับผม ส่วนด้านหลัง ก็จะเป็นรูป เขียนคำว่า Heart Heart แล้วก็มี รูปหัวใจอยู่ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะแต่ผมอาจจะสื่อมาเป็นรูปหัวใจแต่ฟอนต์อ่ะผมพยายามทำให้มันดูคล้ายๆว่าฟอนต์เหมือนแบบเป็นตัวของเล่นของเล่นหน่อยเพราะว่าจะความสื่อว่าหัวใจนะไม่ใช่ของเล่นมึงมาทำให้กูเจ็บแล้วมึงก็จากไปอะไรประมาณนี้นะผมก็พยายามสื่อประมาณนี้ วันนี้ครับผมไม่ได้มาแค่บอกว่า ผมสั่งสกรีนเสื้อมา แต่ผม จะมาทำเสื้อลายของตัวเองงงใช่ไหมคือยังไงจะมาทำลายมัดย้อมเป็นของตัวเอง ซึ่ง ผ้ามันสีดำ จะทำลายมัดย้อมยังไง ผมก็ไปดูเทคนิคใน YouTube มา เขาใช้ไฮเตอร์กัดแล้วมันก็จะเป็นลวดลายมันก็จะเป็นสีออกสีส้มสีเหลืองอะไรเงี้ย แต่ผมวันนี้ผมก็จะมาลองดูว่า ทำออกมาแล้วจะสวยขนาดไหนนะครับผม ไม่ทำเสื้อผมจะทำอีกอย่างหนึ่งคือ หมวก bucket สีดำ อันนี้เดี๋ยวผมจะทำลายให้มันด้วยนะครับผมโดยใช้ไฮเตอร์กัดใครสนใจ อยากได้ลายนี้ไม่มีขายครับผมปะเดี๋ยวเราลองมาดูกันว่ามันจะ work ขนาดไหน เอาว่าตอนนี้เราพร้อมแล้ว เดี๋ยวก่อนอื่นเลยเรามามัดผ้ากันดีกว่าซึ่งผ้าผมเนี่ย ถ้าเป็นลาย basic เลยเป็นหอยสังอะไรอย่างงี้นะ ก้นหอยแต่ วันนี้เราจะมัดในสไตล์เราแล้วกันเอาเป็นว่า เละเทะเละเทะช่างแม่ง เอาเป็นงานเรา งานเราน่าจะมันกว่า อันนี้หมวก ซึ่งหมวกเก่าแล้วแหละผมก็เริ่มเบื่อละ ผมจะ ขยุ้มแม่งเลย ก่อนอื่นเลยก่อนที่เราจะเริ่มอะไรทั้งนั้นเรา ใส่ถุงมือก่อน ถึงช่วงเวลาที่ทุกคนรอคอยโคตรตื่นเต้นผมใช้ไฮเตอร์สีชมพูนะครับผมเดี๋ยวผมจะเอาไปใส่ขวดน้ำแล้วก็ทำฝาทำรูให้มันฉีดออกมานะ พร้อมแล้วใช่ไหม พร้อมแล้วมาลุ้นไปพร้อมๆกัน 1 2 3 การกัดสีครั้งแรกของเสื้อยืดลายตัวเอง นะจ๊ะ ตื่นเต้นอะ กลิ่นแรงมากเลยอะ เฮ้ยสีเริ่มออกแล้ว ทุกคนสีมันเริ่มมาแล้วอะ สีเริ่มโอเคแล้วสีมันออกมาแล้ว ตื่นเต้นว่ะ คุณผู้ชมครับ ไม่รู้ว่ากล้องมันดับไปตอนไหนไม่รู้ถึงวิธีไหนมันถึงดับไป ตอนนี้ผมเทน้ำยาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สีเสื้อออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้ก็จะเป็น สีเสื้อจะกลายเป็นสีเหลืองสีหมวกก็จะกลายเป็นออกส้มๆหน่อย นี่ก็อยู่ประมาณสัก10 กว่านาทีละถึงจะได้นะครับผมเอาเป็นว่า แกะแม่งเลยดีกว่าตรงนี้ขอเป็นหมวกก่อน เฮ้ยหมวกมาเฟี้ยวดีสวยดีเละเทะดี โอเคนะสีสวยดีนะสีหมวกเนี่ย work ดูหมวกโอเคนะ เดี๋ยวมาดูเสื้อกันดีกว่า สิ่งคาดหวังคืออันนี้ มันยังไม่หายร้อนเลย <laughs> คุณผู้ชม เละๆเทะๆครับ แต่มันก็สวยไปอีกแบบนะมันก็เหมือนแบบ อะไรสักอย่าง เว้ยมันก็แบบ มันก็ดูแบบแต่ก็โอเคดีนะมันดูแบบเปื้อนดี ถามว่าเฟลไหม สำหรับผม ก็ไม่เท่าไหร่ มันก็ไม่น่าเกลียดเท่าไหร่แบบนี้ก็โอเคดี ไม่เป็นคนที่ไม่ชอบอะไรเลอะๆเยอะๆอะ ถามว่ามันก็โอเคดีมันก็สวยดีนะ มันก็ดูทำให้ดูตัวนี้มันซอฟต์ดี ชอบ นี่คือแหละอย่างนี้แหละอย่างนี้แหละนี่คือ ตัวเดียวในโลก ถ้าคุณชอบคลิปนี้นะครับ บอกตรงว่า คอมเมนต์ใต้คลิปข้างล่างให้ผมด้วย ถ้าชอบใจกดไลค์กดแชร์ไม่ต้องทำกด subscribe ไม่ต้องทำแค่คอมเมนต์ก็พอ คลิปนี้เสื้อตัวเดียวในโลกนะจ๊ะ ฝากไปก่อน เดี๋ยวคลิปหน้า เรากำลังจะไปถ่ายกันที่แวนโกะ ฝากติดตามด้วย วันนี้สวัสดีครับผม บ๊ายบาย